สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้พี่หนูใหม่อยู่ที่ห้อง ไอ พี ดี เป็นห้องพักฟื้นของลูกค้า แต่บอกก่อนว่าเคสเนี้ยทำ SoYoung คือจัดเต็มเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อ่า แนะนำตัวกันนิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่แอนนะคะ
รู้จักที่โรงพยาบาลเราได้ยังไงเอ่ย
Facebook เลยค่ะ จุดบกพร่องบนใบหน้าก็คือโหนกแก้ม
อืม
เวลายิ้มทีนี่แบบเนี่ย
อ่า
มาเป็นลูกเลยแล้วทีเนี้ยเราก็ดูตามรีวิวว่าที่ไหนเอ้ย
ค่ะ
ที่ไหนรีวิวเยอะที่ไหนแบบว่าผลลัพธ์ออกมาดีสรุป
อืม
ที่นี่เลยเอเชีย
ตอนที่เข้ามาคุยกับอาจารย์บอกกับอาจารย์ว่ายังไง
บอกคุณหมอขาหน้าหนูดุแล้วเวลามองหน้าตรงใช่ไหมคุณหมอบอกเฮ้ยนี่คางเบี้ยวนี่ใช่ค่ะเนี่ยคางเบี้ยวมันจะเบี้ยวไปทางฝั่งอ่ะแล้วก็เลยบอกคุณหมอบอกว่าหนูอ่ะอยากได้หน้าหน้าแบบหวานๆแบบแบ๊วๆอะไรอย่างเงี้ยสาวเกาหลีแต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับหน้าหนูหรือเปล่านะ
เออ เออเออ เออเออเอออ่ะจ้ะจ้ะ อืมจ้าเออ เออ แล้วพออาจารย์แนะนำเสร็จปุ๊บคุณแอนตัดสินใจทำเลยเอาเลยค่ะคุณหมอหนูอยากหน้าแบ๊ว
เอาเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ดูหน้านี้ฉันไว้ก่อนจะไม่หน้าดุอีกแล้ว
ฉันจะหน้าสวยแล้วนะ
<laughs> ขอบพระคุณคุณแอนมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ